ทุกคนวันนี้มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า เราจะได้รับข้อความอะไรในเร็วๆนี้ ข้อความในที่นี้อาจจะหมายถึงส่งมาจากจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเป็นเพื่อนคนใกล้ตัวหรือข่าวคราวที่เรากำลังจะได้รับในช่วงนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นทั้งข่าวดีหรือว่าเป็นคำเตือนก็ได้ ดังนั้นมาตั้งสมาธิแล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงกันนะจ๊ะ อันนี้กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า ค่ะมาถึงกองที่คุณเลือกนะคะ กองแรกนะจ๊ะเป็นไพ่ใหม่ที่เพิ่งได้มานะคะ ชื่อเคียร่านะคะ ซึ่ง ก็จะจำได้อยู่ไม่กี่วัน <laughs> เดี๋ยวก็จะลืมชื่อไพ่ของตัวเองนะคะ <laughs> อย่าน้อยใจไปนะจ๊ะไพ่ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ มาดูว่าข้อความที่เรากำลังจะได้รับเนี่ย อาจจะมาจากจักรวาลอาจจะมาจากไพ่หรืออาจจะมาจากคนใกล้ตัวเป็นข่าวดีหรือเป็นคำเตือนก็ได้นะ ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงนะคะขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะอ่ามาดูกันซิ ว่า ข้อความที่คนกองนี้จะได้ในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องราวประมาณไหนนะ ขอห้าใบก่อนแล้วกัน คนกองนี้คิดเยอะ จินตนาการไปไกลเลย เอ๊ะ จะมาจากนู่น จะมาจากนี่ จะมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากได้ยินแต่ข่าวดีๆ เรื่องราวดีๆ หรือตามความฝันตามจินตนาการที่เราอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ย คนกองนี้ค่อนข้างที่จะมีจิตวิญญาณ ลึกซึ้งนิดนึงนะคะ อ่า เอามาดูซิ ว่าที่คุณจะได้คือได้จากหกถ้วย อืม The Fool อ่า ไนท์เหรียญ คิงดาบก็มานะคะ แล้วก็ High Priestess เรารู้สึกว่าบางคนนะ อาจจะไม่อยากให้งมงายนะคะ แต่อาจจะมาจาก สัมผัสพิเศษได้นะ เออ อาจจะมาจากกุมารทองที่เลี้ยง หรือสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้อานัตเรา หรือที่เราสื่อสาร หรือที่เขาหวังดีกับเราได้เนี่ย เออบางคนอาจจะเป็นเทพขั้นสูงได้ บางคนก็อาจจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะบรรพบุรุษคุ้มครองได้นะคะ หรือครูบาอาจารย์นะ แต่เรารู้สึกว่าจะมีข่าวดีต่างๆมาให้ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยู่ข้างๆเรานะ เขาคอยดูแลเราอยู่นะ แล้วก็ช่วงนี้จะมีเรื่องราวดีๆ ข่าวดีๆ เหมือนอาจจะหมายถึงว่าจะมีกัลยาณมิตรดีๆ ที่เข้ามาเกื้อหนุนในชีวิตเราก็ได้ เป็นเพื่อนเก่าๆกลับมาวนเจอกันก็ได้ หรืออาจจะมีคนที่อายุแตกต่างกัน อาจจะมาให้โชค มาให้เรื่องราวหรือข่าวดีต่างๆกับเราได้เช่นกันนะคะ หรือบางคนก็สัตว์เลี้ยงนำโชคมาให้ก็ได้นะ หรือเด็กนำโชคมาให้ก็ได้ เรื่องของการเงินจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ อ่า แต่ว่าเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างเหมือนไพ่บอกว่าค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ อย่าเพิ่งตัดสินใจด้วยความรีบร้อน โดยเฉพาะบางคนถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญา หรือเกี่ยวข้องกับคดีความบางอย่างนะ แล้วเรารู้สึกว่าคนกองนี้ มีสัมผัสพิเศษค่อนข้างเยอะ อืม บางครั้งรับรู้ได้ได้ดีนะได้ตรงนะแต่บางครั้งอาจจะเป็นความรู้สึกที่คิดไปเองอยู่ด้วยก็ได้เพราะว่ามันมีเจ็ดถ้วยเข้ามาเนาะอ่าแล้วมีอะไรอยากจะบอกอีกคะ แต่เรารู้สึกว่าเรื่องดีข่าวดีที่คุณกำลังรอคอยมันกำลังจะเป็นจริงแล้วอะ มันเหมือนพระจันทร์คืนข้าง ข้างแรมมันจะกลายเป็นจันทร์เต็มดวงแล้วอะอืมเอามาดูซิขออีกห้าใบ จะมีเรื่องราวหรือมีข้อความอะไรเข้ามาให้กับคนกองนี้ค่ะ ไพ่ติดกันนิดนึงนะคะ ฉันหยิบมาเกินหรือเปล่าเด็กถ้วยอืม ช่วงนี้เซนส์ก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะแต่ว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้แล้วก็คุณก็อยากจะฟังแต่เรื่องดีๆข่าวข่าวดีๆเนาะบางคนเหนื่อยอะเจอแต่เรื่องไม่ดีมาเยอะอยากจะฟังเรื่องดีบ้างเออ The Death อย่าเพิ่งตกใจไป The Death ขึ้นนะมาดามบางทีมันเป็นการจบของอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็ได้นะมาดูใบต่อไปก่อนเออสิบเหรียญว้าว Lover ว้าว สี่ถ้วยอ่าแล้วก็ เมื่อกี้ King ดาบอันนี้ Knight ดาบมานะจ๊ะอ่ะเราบอกเลยนะคะว่า เรื่องราวที่เป็นปัญหาขัดสนในชีวิตติดขัดในชีวิตบางคนเป็นเรื่องของการเงินการ support ของครอบครัวอะไรบางอย่างแล้วก็บางคนอาจจะเป็นเรื่องของสายสัมพันธ์ในครอบครัวได้ อ่าอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่โอเคมันกำลังจะจบนะคะเรื่องราวดีๆกำลังจะมีเข้ามามากขึ้นอาจจะมีเงินเข้ามาให้เราได้หมุนเวียน support คนรอบข้างมากขึ้นหรือคนในครอบครัวจะ support เราได้มากขึ้นบางคนหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะมีคนเข้ามาเปย์ไหมเรามองว่ามีนะมีคนเข้ามาตกหลุมรักคุณมีคนเข้ามาเปย์คุณได้นะคะเออบางคนอาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งบางคนอาจจะได้ทุกข้อเลยก็ได้นะคะแต่ว่าเรื่องราวที่ไม่ดีเรื่องราวที่มันอึดอัดใจบางคนทะเลาะกับคนในครอบครัวมีบาดแผลทางจิตใจเรื่องของการเงินที่ชักหน้าไม่ถึงหลังหรือว่าคนที่แบบไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยสมหวังในเรื่องของความรักในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะพลิกนะคะพลิกด้านสิ่งเหล่านั้นมันจบแล้วมันเหมือนแบบด่านเคราะห์กรรมของเราเคราะห์กรรมเคราะห์กรรมของเราเนี่ยหมดไปแล้วเออหลังจากนี้จะพบเจอแต่สิ่งดีๆการเงินมีความมั่นคงมากขึ้นความรักมีทางเลือกเข้ามาให้เราได้มากขึ้นบางคนอาจจะหมายถึงกัลยาณมิตรที่เพิ่มเข้ามา หรือ อ่า partner หรือคนที่เข้ามาให้เราเลือกก็ได้มีคนเข้ามาแบบว่าชอบเราเยอะนะแต่ว่าเลือกให้ดีนะคะแล้วก็บางคนอาจจะรอคอยโอกาสบางอย่างเรารู้สึกว่าโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาแบบสายฟ้าแลบนะคะอ่าบางคนอาจจะเป็นโอกาสด้านการเงินที่มีที่จะทำให้มั่นคงมากขึ้นบางคนก็เป็นโอกาสในด้านของความรักก็ได้เลือกให้ดีนะจ๊ะ อืมแล้วมีอะไรอีกขออีกห้าใบ วันนี้มาคลิปสั้นๆไม่ยาวนะจ๊ะ Devil ไม่อยากบอกเลยว่าจริงๆมาดามโดนไพ่กองนี้ตกให้ซื้อเพราะว่าไพ่ Devil ใบนี้ใบเดียวนี่แหละเออ คนกองนี้กิเลสเยอะนะคะแล้วก็บางคนอาจจะติดอยู่ในวงโคจรบางอย่างรักหลบรักโลภโกรธหลงเออเวรกรรมบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่หมดจริงๆคนกองนี้ก็ก็รู้อยู่แต่ก็เหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่อยๆคลายลงไปเยอะแล้วอืมด้วยความเป็น Devil ให้ระวังความรักโลภโกรธหลงของเราไปด้วยนะคะอารมณ์ของเราไว้ด้วยนะจ๊ะหนึ่งไม้จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะอ่า เป็นทิศทางที่เราอยากให้เป็นนะอืมบางคนอาจจะหมายถึงเรื่องของการงาน เรื่องของความรับผิดชอบที่จะเข้ามานะคะอ่าแต่ว่าเป็นทิศทางที่เราอยากให้เป็นหรือเป็นเส้นทางที่จักรวาลอยากจะให้คุณเดินทางบางคนมีภารกิจบางอย่างที่ต้องทำนะ อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะช้าหน่อยหรืออาจจะเป็นรู้สึกว่ามันจะไปต่อได้เหรอในเส้นทางนี้ในอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะโดยเฉพาะบางคนติดขัดในเรื่องของการงานหรือเขาเรียกว่าอะไรอะจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตเรารู้สึกว่าช่วงนี้จะมีการเริ่มต้นมีการจุดไอเดียจุดประกายบางสิ่งบางอย่างใหม่แค่ให้คุณกล้าที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าในทิศทางนะไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมาก อืมยังไงเอาจริงๆต้องใช้ชีวิตต่อไปอุปสรรค ขวากหนามมันก็ต้องมีอยู่แล้วภาระหน้าที่ก็ต้องมีอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าคุณจะค่อยๆเดินไปได้อย่างสบายใจมากขึ้นนะคะเป็นไปในทิศทางที่คุณอยากจะให้เป็นมากขึ้นนะคะอืมบางคนอาจจะมีการอยากจะเรียนบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นในช่วงนี้เรามองว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เรียนนะอ่าหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เข้าไปคลุกคลีได้เข้าไปพูดคุยหรือได้ความรู้บางอย่างเพิ่มเติมนะคะในศาสตร์บางศาสตร์ได้นะจ๊ะบางทีไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงอย่างเดียวบางทีอาจจะเป็นเรื่อง บางอย่างที่เราอยากเรียนรู้เนาะที่เรา อยากจะสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยอยากจะศึกษาเพิ่มเติมได้หมดนะคะเออมีเกณฑ์ได้เรียนรู้บางอย่างเพิ่มเติมนะจ๊ะยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอข่าวดีไวๆนะคะเอ่อช่วงนี้ถ้าเกิดสิ่งที่ต้องให้ระวังก็อาจจะระวังเรื่องเลือดตกยางออกนิดนึงแมลงสัตว์กัดต่อยหรืออาจจะเรื่องแบบเขาเรียกว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะอ่ายังไงก็ไม่ต้องเครียดมากนะคะขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณไวๆนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปหรือ Facebook มาดามรัญจวนได้นะจ๊ะไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้าคนที่เลือกกองที่สองใครที่เลือกกองนี้บ้างคะเป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้อาจจะเป็นข้อความจากจักรวาลจากเอ่อไพ่หรือจากบุคคลใกล้ตัวเอาข้อความหรือข่าวคราวบางอย่างมาให้หรืออาจจะเป็นคำเตือนก็ได้นะเหมือนคนกองนี้อยากได้แต่ข่าวดีๆนะคะอยากจะรับฟังแต่ข่าวดีๆให้รื่นเริงบันเทิงจิตนะคะคนที่เลือกกองที่สองเอามาดูกัน ว่าข้อความที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรหรือข้อความประมาณไหนขอห้าใบ คนกองนี้เรารู้สึกว่าเป็นคนที่เก่งนะอ่าบางคนมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเก่งในเรื่องของการงาน เก่งในเรื่องของการเอาตัวรอดเข้าสังคมได้เก่งอะไรอย่างนี้ เออ ได้เช่นกันนะจ๊ะ แล้วก็คุณรู้สึกเหมือนแบบว่า ในเร็วๆนี้มันต้องมีข่าวดีมากกว่าที่จะเป็นข่าวร้ายหรือคำเตือนมาอะไรอย่างเงี้ย เออ เอามาดูซิ The World ก็ดู happy ดีนะคะ เด็กถ้วย เก้าเหรียญ สิบถ้วย แล้วก็ Queen ดาบ เรารู้สึกว่าเอาจริงๆ ชีวิตจะดำเนินไปในแบบที่คุณอยากให้เป็นมากขึ้นนะ อ่า อ่ะ เรื่องของชีวิตถามว่าจะมีความสุขไหม บอกเลยว่ามีความสุขได้เต็มที่นะคะ คนกองนี้จริงๆคุณมีความสุขนะ แต่อยู่ที่ความคิดของคุณด้วย ด้วยความที่มันเป็นควีนดาบ บางทีอาจจะมองสิ่งเล็กๆน้อยๆ มองว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะมองเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องของความสุขก็ได้อยู่ที่มุมมองของเรา แต่เรารู้สึกว่าเอาจริงๆสังคมรอบข้าง อ่า สภาพแวดล้อมรอบข้าง แล้วก็ด้วยการที่แบบว่ามีเงินจ่ายนู่นจ่ายนี่กินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ support คนใกล้ตัวได้ เรารู้สึกว่ามันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่คุณมีนะ ในช่วงนี้ เออ จะเจอนะคะ ถ้าเกิดบางคนติดขัดในเรื่องของการเงินอยู่ ติดขัดในเรื่องของการงาน หรือว่าทะเลาะกับพี่น้อง ทะเลาะกับคนในครอบครัว เรารู้สึกว่าสายสัมพันธ์บางอย่างมันจะแน่นแฟ้นมากขึ้น เรื่องที่ทะเลาะอาจจะลดน้อยถอยลงไป แล้วก็เรื่องของการเงินที่ติดขัด จะมีความคล่องตัวมากขึ้นนะ คุณจะ happy กับสถานะต่างๆได้มากขึ้น บางคนแบบว่าอยู่ในสังคมที่แบบ toxic อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็จะ happy มากขึ้นโดยที่เราอาจจะ move on ตัวเองออกมาจากจุดนั้นก็ได้ ไม่ต้องทนอยู่กับคนที่ toxic เพราะว่าชีวิตเราสั้นเนาะ เราจะให้เวให้ตัวเราไปอยู่กับความรักที่ไม่ดี ความรักที่ไม่ดีในที่นี้อาจจะหมายถึงคนรอบตัวก็ได้ ไม่ใช่คนในฐานะคนรักอย่างเดียวก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเรามีค่ามากกว่าที่จะไปอยู่ตรงนั้นนะ เราไม่ต้องไปจมปลักอยู่ตรงนั้นก็ได้ชีวิตเรามันสั้นนะเนาะ อืม เรารู้สึกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ความสุขดีๆกำลังจะเข้ามา แล้วก็บางคนอาจจะหมายถึงมีสัตว์เลี้ยงหรือมีลูกมีหลานอะไรเงี้ยเข้ามาในชีวิตเติมเต็มในชีวิตได้เช่นกันนะจ๊ะ อืม เอามาดูซิจะมีข้อความอะไรมาบอกอีกคะให้กับคนกองที่สอง และบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทาง หรือเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยนะจ๊ะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยซ้ำนะ Magician มาอีกแล้ว อืม อ่ะ มา สิบไม้ อะไรที่เครียดกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่คุณอยากให้เป็นนะจ๊ะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะ อะไรที่หาทางออกไม่ได้ อะไรที่หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไม่อยากเลือกอ่ะ เออ หรือว่าได้รับข่าวคราวบางสิ่งบางอย่างมายังไม่อยากตัดสินใจ แต่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับข้อมูลบางอย่างที่มากขึ้น เหมาะกับการตัดสินใจมากขึ้น อะไรที่เครียดหาทางออกไม่ได้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเป็นไปในทิศทางที่คุณอยากให้เป็น บางทีอาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง บางคนที่เขาหวังดีกับเรา เป็นกัลยาณมิตรกับเรา หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือหรือให้โอกาสบางโอกาสที่เรารู้สึกว่าเราเคยอยากได้โอกาสแล้ว แล้วเคยหวังเคยคิดอะเห็นคนอื่นเขาใช้ชีวิตดูง่ายเนาะดูเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบทำไมฉันเจอแต่ขวากน้ำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าหลังจากเนี้ยเอ่อเส้นทางของคุณจะคล่องตัวมากขึ้นภาระต่างๆความเครียดอะไรต่างๆที่แบกรับค่อยๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีบางคนเครียดในเรื่องของการงานบางคนเครียดในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันกำลังจะหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็บางคนอ่ะอาจจะเครียดในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้เลือกหรือตัวเขาอาจจะทำตัวดีขึ้นก็ได้นะคะอืมแต่เรารู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันจะไม่โอเคก็จะจบแล้วก็ออกไปจากชีวิตเรานะแล้วเราจะเจอสิ่งดีๆสิ่งที่ใช่เข้ามาแทนที่นะคะแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะได้เหรอแต่ในใจก็ต้องมีความหวังเข้าไว้นะคะคิดด้านบวกเข้าไว้นะแล้วคุณก็จะได้เจอนะคะขออีกซีอีกห้าใบ แล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องไมเกรนเรื่องปวดหัวเรื่องความดันไว้ด้วยนะคะคนกองนี้ นี่ ใจสู้ละเริ่มที่จะกล้าที่จะจะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆบางคนอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางเข้ามาปุบปับได้เช่นกันนะจ๊ะ เอ่อแต่ระวังน้ำท่วมไปด้วยนะ <laughs> ทำพลันนะคะเก้าไม้ อ่าคิงเหรียญ เจ็ดถ้วยแล้วก็แปดไม้ แต่ว่าใดๆสิ่งต่างๆจะเริ่มต้นได้อะเราก็ต้องมีการมีแรงผลักดันก็คือเราต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะเอ่อฝันอะไรไว้คิดอะไรไว้ในช่วงนี้ถามว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ไหมจริงๆอ่ะเรามีโอกาสที่จะทำให้ความฝันบางความฝันเราเป็นจริงได้นะคะแต่เหมือนเรากลัวแค่นั้นแหละคิดมานานนึกมานานแต่ในที่นี้เรารู้สึกว่าอะไรที่เราเคยคิดอะไรที่เราเคยฝันอะไรที่เราเคยนึกไว้เราจะก้าวข้ามความกลัวของตัวเองและมีการเริ่มต้นบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะไปอย่างรวดเร็วนะอ่าไปแบบมีจุดหมายไปไปแบบมีเป้าหมายนะอ่าสิ่งที่เราเคยนึกสิ่งที่เราเคยคิดเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเรื่องการเงินอาจจะเคยเป็นปัญหาหลักแต่อาจจะมีคนเข้ามา support ทำให้เราสามารถไปในสิ่งที่เราฝันในสิ่งที่เรานึกได้นะอ่า บอกเลยเรื่องของการเงินหรือคน support ค่อนข้างที่จะดีนะคะคนกองนี้ยังไงก็อ่า เป็นพลังงานดีๆข่าวดีๆเนาะขอให้ทุกคนได้พบเจอในเร็ววันนะคะบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานหรือรายได้เสริมเข้ามาก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ อ่าแล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะหรือ Facebook มาดามรัญจวนได้นะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า ค่ะมาถึงกองที่สามกองสุดท้ายใครที่เลือกกองนี้บ้างคะอยู่ๆก็คันมือ อ่ะเป็นดวงโดยรวมนะ คนกองนี้เหมือนกำลังวางแผนเหมือนกำลังลงทุนหรืออยากจะทำอะไรให้มันผลิดออกผล ในด้านดีๆที่ตัวเองจะได้บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะจ๊ะเป็นดวงโดยรวมเนาะบางทีข้อความที่จะเข้ามาในที่นี้อาจจะมาจากจักรวาลอาจจะมาจากไพ่อาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะมาจากคนใกล้ตัวที่กำลังจะเกิดอาจจะเป็นเรื่องดีหรือเป็นคำเตือนก็ได้ฉะนั้นฟังเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อ่าเอามาดูขอห้าใบสิ สำหรับคนกองที่สาม คนกองที่สามตอนนี้บางคนสับสนเจอปัญหารุมเร้าเนาะหาทางออกไม่เจอไม่รู้ว่าคุณเจอเรื่องอะไรอยู่แต่คุณรู้สึกว่า ไม่รู้ว่ามันมืดแปดด้านอะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเป็นผู้ประสบภัยแล้วเป็นผู้ประสบภัยเล่ากับปัญหาชีวิตนะคะเออยังไงเอาใจช่วยนะคนกองนี้ หรือไม่ก็ตอนนี้อาจจะยังไม่รู้ว่าเราต้องเจอกับเรื่องอะไรหรือไพ่อยากจะบอกอะไรเหมือนกำลังคิดอยู่ก็ได้อืมเอามาบางคนนี้ ไม่รู้ว่าคิดฆ่าตัวตายด้วยไหมนะอยู่ๆหน้าไพ่มันขึ้นนะธรรมดามาดาไม่เคยมองตรงแขนนะเนี่ยอืมบางคนอาจจะเคยมีความคิดดิ่งความคิดดาวความคิดที่อยากจะจบชีวิตตัวเองหรือว่า เหมือนออกแนวสถานะแบบว่าเฉยๆอ่ะก็คือจะอยู่ก็ได้จะไปก็ได้ก็ได้นะเออบางคนที่ดูคลิปนี้นะคะ กองนี้นะ สี่เหรียญอืม ควีนไม้ Wheel of Fortune สองไม้สิบถ้วย สิ่งที่กำลังจะเข้ามาบอกเลยว่าเป็นเรื่องดีเป็นข่าวดีนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเราก็ได้บางทีคนในครอบครัวอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการรักกันมากขึ้นมีความมั่นคงมี เอ่อ มั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการเงินการงานมากขึ้นก็ได้หรือหมายถึงตัวเราที่อาจจะเจอกับใครบางคนที่เราอาจจะได้สร้างครอบครัวก็ได้อ่าเนี่ยแล้วก็บางคนถ้ามองหวังในเรื่องของการงานนะคะเรามองว่าการงานจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการงานให้เราได้พิสูจน์ได้มากขึ้นนะแล้วก็เป็นการงานที่เขาเรียกว่าสามารถที่จะไปต่อได้ ในระดับที่ดีกว่านะมีความก้าวหน้ามากกว่าแม้ว่าตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าหยุดชะงักหยุดนิ่งสำหรับบางคนที่ถามว่าจะได้งานไหมเรามองว่ามีโอกาสได้นะคะภายในเดือนสองเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้งานแล้วก็เป็นงานที่มีความมั่นคงด้วยนะอ่าบอกเลยนะสามารถไต่เต้าไต่ระดับไปได้เรื่อยแล้วก็เรื่องของการเงินก็มีความมั่นคงมากขึ้นด้วยจากงานที่ได้นะคะอืมจะมีผู้ใหญ่ให้โอกาสนะอ่าถ้าเกิดอยากจะขอพรหรือมูเรามองว่ามองหาเทพผู้หญิงละกันอ่าที่จะสามารถทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้นะจ๊ะอืมแล้วก็บางคนอยากมีเงินเก็บถามว่าจะมีไหมเรามองว่ามีนะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่ได้เริ่มเก็บเงินได้มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะอืมแล้วก็บางคนถ้าเกิดความสัมพันธ์ในครอบครัวความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวไม่ค่อยดีเราหองระแหงแต่เรามองว่ามันกำลังจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะจะมีการรักกันมากขึ้นเออได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดูหวานแหววแต่จ๋าเหมือนคนอื่นเขาแต่ก็ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็ได้นะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะอืม เอามาขออีกห้าใบ ให้กับคนกองที่สาม คนกองที่สามค่อนข้างที่จะมีความเครียดความคิดเยอะคิดมากบางคนปวดลงปวดหลังออฟฟิศซินโดรมได้นะให้ระวังดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยนะคะสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพใจก็สำคัญทุกอย่างนะจ๊ะอืม ไนท์ดาบหนึ่งถ้วยห้าเหรียญหกถ้วยสี่ไม้ อย่าเพิ่งมองว่าชีวิตฉันเจอแต่เรื่องราวบัดซบ บางคนนะบอกเลย เจอแต่ปัญหาวิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าอะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่ติดขัดในช่วงนี้คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะ บางทีอาจจะมาจากสัตว์เลี้ยง จากเด็ก คนที่อายุน้อยกว่าหรือลูกหรือหลานอะไรอย่างเงี้ย เออได้นะ เอออาจจะเอาเรื่องราวดีๆ บางคนน่ะติดขัดในเรื่องของการเงิน การเงินก็จะดีมากขึ้น จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะความสภาพคล่องมากขึ้น อาจจะมาจากคนใกล้ตัวช่วย หรือคนในครอบครัวช่วย หรือบางคนต้องหาเงินไปช่วยคนในครอบครัวถามว่า เหนื่อยแทบตาย หามาแทบตายเราจะหาได้ไหมบอกเลยว่าจะได้นะอ่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรจะมีความสุขในเรื่องของการเงินในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้น บางคนน่ะหมายถึงเรื่องของความรักคุณกำลังจะได้เจอคู่ได้เจอคนที่ไม่อยากให้ยึดติดว่าคู่เนื้อคู่ twin flame อะไรพวกนั้นนะแต่เรารู้สึกว่าเป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็ม เป็นคนที่จะเข้ามาใส่ใจดูแล ดูสิเขายังรักหมารักเด็กทำไมเขาจะไม่รักเรา <laughs> ถูกไหมอ่าบางคนอาจจะมีความต่างด้านอายุแต่ถามว่าแคร์ไหมไม่ต้องแคร์นะคะ เพราะว่าเราเข้ากันได้ก็คือจบแล้ว เราเข้ากับเขาได้เราเข้ากับครอบครัวเขาได้ก็คือจบแล้วคนอื่นไม่ต้องมายุ่ง เออนึกออกปะเรารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เข้ากับครอบครัวแล้วก็สังคมในรอบข้างได้ดีด้วยนะเออจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะ แม้ว่าเราจะไม่เชื่อก็ตาม ด้วยความที่เป็นห้าเหรียญฉะนั้นปล่อยพลังงานด้านลบ energy ด้านลบของตัวเองออกไปนะคะ นึกถึงแต่ energy ด้านบวกนะ เรารู้สึกว่าหลังจากนี้โอกาสดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางคนก็อาจจะหมายถึงพ่อแม่ให้การ support ญาติให้การ support ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยหรือเพื่อน หรือคนที่เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรให้โอกาสดีๆในเรื่องของการเงินการงานมีความมั่นคงมากขึ้นก็ได้ หรือบางคนอาจจะหมายถึงเรื่องของคนรักที่เข้ามาทำให้เราอ่ะไม่ติดขัดในเรื่องต่างๆในชีวิตได้เช่นกันนะจ๊ะอืม บางคนก็ได้ทุกอย่างนะ บางคนได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ บางทีอาจจะมาในรูปแบบของ partner ในรูปแบบของเพื่อนกัลยาณมิตรก็ได้ บางทีอาจจะบางคนอาจจะยังไม่ใช่คู่ก็ได้ แต่ถามว่ามันคบกันได้ยาวไหม เรามองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ อืมคว้าไว้ก่อนเธอ คนดีๆมันหายากไม่ว่ามาในสถานะไหนก็ตามคว้าไว้ เพื่อให้เราไปเป็นภาระในชีวิตเขา จริงๆแล้วเราอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในชีวิตเขาก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ล่ะ เอามาดูขออีกห้าใบสิ ว่าข่าวดีหรือข่าวคราวอะไรกำลังจะเข้ามาให้กับคนกองนี้อีกนะจ๊ะ บางทีอาจจะถึงคราวที่ตัวเราจะพลิกไปในด้านที่สุขสว่างสดใส แล้วก็เขาอาจจะดูแบบว่า <laughs> เจอเวรกรรมตามติดอะไรอย่างเงี้ยคือเราเองนะคะ อืม คนกองนี้เริ่มมีความคิดดีมากขึ้นแล้วนะ เหมือนพอฟังแล้วจิตใจก็สบายใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้สิ่งดีๆเข้ามาไวๆนะ อืม แล้วก็คุณรู้แหละว่าส่วนหนึ่งอะก็มาจาก ความคิดของตัวคุณด้วย แล้วก็มาจากการกระทำของตัวคุณด้วย ซึ่งจะให้สิ่งดีๆเข้ามาได้อะอืมเรามองว่ายังอยู่ในโลกของความจริงก็คือไม่รอคอยอย่างเดียว Tower จะมีบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหันนะจ๊ะ อ่ะบอกเลยช่วงนี้อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่โอเค อะไรที่มันกำลังจะจบก็จะเจอเกิดในช่วงนี้อาจจะมีอุบัติเหตุบางอย่างเกิดฉับพลันทันด่วนให้ระวังไว้ด้วยนะ หรือบางคนอาจจะมีการผิดใจขัดใจกับใครบางคนหรือถึงขั้นแตกหักทะเลาะกันเนี่ย เรารู้สึกว่าใครที่ไม่ดีใครที่ไม่ใช่ไม่ว่าเขาอยู่ในสถานะไหนกับชีวิตเราก็ตาม ถ้ามันไม่ใช่มันไม่ดีไม่ได้ส่งเสริมชีวิตเราเขาก็จะออกห่างจากเราไปณจุดนี้นะ มันเหมือนค่อยๆตัดคนออกไปแล้วก็จะเหลือแต่คนที่ดีกับเรา คนที่เป็นมิตรไมตรีจิตกับเรา คนที่จะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าและไปได้ไกลขึ้น คนที่จะทำให้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น ชวนกันหาเงิน เอ่อ เปิดโอกาสด้านนู้นด้านนี้ลงทุนโน่นลงทุนนี่หรือชวนกันไปเที่ยวนู่นนี่ได้เช่นกันนะ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่โอเค ก็ช่วงนี้อาจจะหนักหน่อยนะเอ่อดวงคนกองนี้มันอาจจะไม่ได้พีคขนาดนั้น อาจจะเจอเรื่องแย่ๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเจอเรื่องดีๆตามมา คุณจะได้เจอเพื่อน ได้เจอกัลยาณมิตร ได้เจอคนที่ดีๆ คอย support ในชีวิตคุณ แล้วก็ชีวิตจะเป็นไปในแบบที่คุณอยากให้เป็น แม้ว่าไม่ได้มีมากเท่าคนอื่นเขา แม้ว่าไม่ได้มีเต็มที่ มีแค่เก้าถ้วย ถ้าเกิดคนอื่นก็หวังสิบถ้วยถูกไหมเออ แล้วมันจะสมบูรณ์ แต่คุณรู้สึกว่าแค่เก้าถ้วยของฉัน ฉันก็สมบูรณ์แล้ว ฉันก็มีดีกว่าทุกวันที่เคยมีอยู่ อะไรที่มันไม่ใช่แค่ตัดออกไป แล้วคุณรู้สึกว่าถ้วยหายไปใบนึง ถ้ามันเป็นถ้วยรั่วก็ไม่เป็นไรหรอก ทิ้งๆมันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณจะ happy กับชีวิตตัวคุณ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มีความภูมิใจในชีวิตของตัวเองอะมากขึ้นนะคะ แล้วก็บางทีช่วงนี้อาจจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่คุณอยากจะทำมากขึ้นได้เช่นกันนะ บางทีอาจจะเป็นการ เอ้ย อยากหางานอดิเรกอันนู้นทำ หรืออยากจะศึกษานู่น อยากศึกษานี่ อยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ มันมีเกณฑ์ที่จะได้ทำนะ แล้วก็อาจจะได้เพื่อนใหม่ กับใครบางคนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เข้ามาในชีวิตนะ เป็นเพื่อนที่ดีด้วยนะจ๊ะ อืม ถือว่าไพ่ไม่เลวนะ ไพ่ก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องติดขัดมีปัญหาให้ระวังอุบัติเหตุไว้หน่อย อ่า หรือการทะเลาะวิวาทไว้นิดนึง ฉะนั้นสงบปากสงบคำไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ อืม ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้เจอเรื่องราวดีๆไวๆนะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปหรือ Facebook มาดามรัญจวนได้นะคะ วันนี้มาดามไปแล้วนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เช้า